สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ครอบครัวน้องครีมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะท่านค่ะ ณ เวลานี้นะคะ อ่า ฝน อ่า ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ฝน โอ้ โอ้ยนะคะ ท่านขา <laughs> แม่แก่นปิดสัญญาณโหมดเครื่องบินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟ้าแรงมากเลยนะท่านขานะคะ ฟ้าแรงมากเลยนะคะ อ่า นะคะ อาหารตะกร้าของเรานะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะแม่แม่จ๋านะคะ ตามนี้เลยนะคะ เราจำเป็นต้องปิดไลฟ์นะคะ เพราะว่าฝนเทกระหน่ำนะคะ อ่า นะคะ พ่อควานแม่ควานเองนะคะ ก็ต้องหาคะแนนนะคะ เพื่อ ซื้อหลังคากันสาดให้กับเด็กๆนะคะ ละอองฝนนะคะ สายฝนก็พัดนะคะ มาฝั่งที่พ่อควานแม่ควานนั่งอยู่นะคะ ฝั่งที่น้องๆช้างยืนนะท่านขานะคะ ก็สาดเข้ามาค่อนข้างแรงนะคะ ค่อนข้างเปียกเลยแหละค่ะท่านขานะคะ ก็นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องครีมช้างตกงานด้วยนะคะ จะได้มีคะแนนค่ากันสาดเร็วๆนะคะ อ่า พ่อควานเองก็จะได้พาลูกๆนะคะ ครอบครัวของแม่แก่นเนาะมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือล็อกนี้เลยนะคะ แม่แก่นจะทำบ้านนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราทำกันสาด ทู in วัน นะคะ กันสาดให้กับน้องๆช้างแล้วนะคะ พ่อควานแม่ควานเองนะ จะได้มีบ้านอยู่ด้วยนะคะ ก็คือเราอยู่ใต้ชายคาของกันสาดนะคะ ล็อกนี้เลยค่ะแม่แม่จ๋านะคะ ล็อกนี้เลยนะคะ ลูกๆแม่ควานเองนะคะ ก็ยังอยู่ที่บ้านเช่านะคะ แม่แก่นก็อยากจะทำเสร็จเร็ววันนะคะ เพื่อให้ลูกๆนะคะ ได้มาอยู่ที่นี่พร้อมเพรียงกันนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มสาดมาแล้วนะคะแม่ๆนะคะ ลมแรงนะคะ อ่านะคะ ขอบคุณกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูเด็กๆครอบครัวน้องครีมนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ ท่านค่ะ อย่าเพิ่งหนีจากกันไปไหนนะคะนะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันเรื่อยๆนะคะ โอ้ยดูพี่แป้งนะคะ ฝนก็ เทกระหน่ำลงมานะคะ ฟ้าก็แรงนะคะท่านขานะ ตรงที่พ่อแอดนอนอยู่ชั่วคราวก็ก็คือตรงนี้นะคะ ฝนมาถ้ามีลมนะคะ ก็จะสาดเข้ามาเปียกหมดเลยนะท่านขานะคะ หวังว่าเนาะครอบครัวของเรานะคะ จะได้มีคะแนนค่าหลังคากันสาดเร็วๆนะคะแม่แม่จ๋านะคะ อยากย้ายมาดูแลน้องช้างอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะคะ ช่วยพ่อควานด้วยนะคะแม่แม่จ๋านะคะ จะได้พาลูกๆมาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้ไม่เปียกเนาะนะคะ แต่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถือว่าอ่าครอบครัวแม่แก่นโชคดีมากนะคะ ที่ได้มีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ช่วยเหลือนะคะ ทำให้เราได้มีบ้านให้กับน้องๆช้างได้อยู่นะคะ หลบแดดหลบฝนนะคะ อาจจะมีฝนสาดมาบ้างก็เป็นธรรมดาเนาะ เพราะว่าเรายังไม่มีอ่ากันสาดนะคะ ก็ขอบคุณท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูครอบครัวน้องครีมนะคะ น้องๆช้างก็สบายใจนะคะ แม่ๆโอ้โหนะคะ ฟ้าแรงนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ยังไงก็อย่าทิ้งกันนะคะท่านคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอย่างนี้ตลอดไปนะคะ อ่าก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะโชคดีมีชัยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆท่านนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ